คณะนาฏกาสลองเงิน นักเรียนโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ขอนำเสนอการแสดงชุด พระเทพทรงศิลป์สืบถิ่นล้านนา การแสดงพื้นบ้านสร้างสรรค์ เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยช่วงแรกของการแสดงมีขบวนแห่เครื่องสักการะในรูปแบบของชาวล้านนา ช่วงที่สองได้นำประเพณีปีใหม่เมืองของชาวล้านนา ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเดือนเมษายน มาถ่ายทอดในรูปแบบการแสดง โดยประเพณีปีใหม่เมืองเป็นการเปลี่ยนศักราชใหม่ ชาวล้านนาจะทำบุญตักบาตรส่งน้ำพระธาตุรดน้ำดำหัวเพื่อขอพรจากผู้ใหญ่ ขนทรายเข้าวัดเพื่อก่อเป็นเจดีย์ทราย ถวายตุงปีใหม่ และสนุกสนานรื่นเริง ด้วยการเล่นน้ำสงกรานต์ให้เย็นชุ่มฉ่ำ
สาสานบนอบเก้า เสียรสา องค์พระกนิษฐา ราชเจ้า สิ้นศาสตร์ท่านปรีชา นำสู่ มวลเอ่ย คำนับด้วยเสียนเก้า กราบน้อม วันทา เจ้า เอ๋ย ขอน้อมวันทา ไวยสา ปารมีปิ่นฟ้านารีอัญชุลีตนเจ้า ผู้ทรงมีน้ พระไทยทุกสมัยล้นเกล้า หักษา น้องเอา วัฒนธรรมไทยถ้าทรงปรีชาสามารถประกาศเกียรติยศเกริกไกร ศิลปะ ของไทยสว่างไสวัยทั่วลา อันเชิญเทพไทยสถิตในทั่วฟ้า ขอจงช่วยหักษา พระราชาตนเจ้า สุขสลียิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ แลนา